เพราะอดีตคือรากฐานของปัจจุบัน และปัจจุบันคือรากฐานของอนาคต ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีอดีตกับน้องเมม ที่จะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปเรียนรู้เหตุการณ์สำคัญของโลกกันค่ะ วันนี้มีอดีต เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 1655 คริสเตียน ฮอยเกนส์ นักดาราศาสตร์ชาวดัตช์ได้ค้นพบไททัน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ และเป็นหนึ่งในดวงจันทร์ที่น่าศึกษาที่สุดในระบบสุริยะของเรา ไททันมีชั้นบรรยากาศหนาทึบ และมีทะเลสาบของมีเทนเหลว ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตบางรูปแบบ การค้นพบของฮอยเกนส์นำไปสู่การสำรวจและศึกษาไททันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะภารกิจของยานแคสซินีฮอยเกนส์ที่เดินทางไปสำรวจดาวเสาร์และไททันในปี 2004 ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างและองค์ประกอบของดวงจันทร์ลึกลับนี้มากขึ้น รู้อดีตต่อยอดอนาคต เพราะการค้นพบเล็กๆในวันนั้นอาจนำไปสู่การค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆนอกโลกในอนาคตได้ ถ้าอดีตสนุกขนาดนี้อย่าพลาดกดไลค์กดติดตามไว้นะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ ถ้าฉันเป็นยานสำรวจฉันคงเลือกสำรวจหัวใจเธอก่อนใครเลย